อัปเดตอ้อยเหลืองมาเล ตอนนี้เป็นดำไต้หวันที่ยังไม่ได้ลอกกาบ เหลืองมาเลที่ ไม่ได้ใส่ปุ๋ย มันแรงมากไม่กล้าใส่ปุ๋ย แต่เดี๋ยวรอถ้ามีฝนมาสักรอบนึง เราก็จะใส่ ลำก็พอดีถึงไม่ใส่ปุ๋ยแต่ก็ ใช้ได้อยู่ แต่เดี๋ยวจะขยายไปอีกแปลงหนึ่ง ตอนนี้ลำอวบมาก <laughs> แค่เดี๋ยวถ้าถึง อายุเดี๋ยวเราจะ มาเทสน้ำให้ดูอีกทีหนึ่ง นี่พามา ยนโฉมเฉยๆทรงกอจะตรงนะ ทรงกอสวยเป็นระเบียบใบก็สวยเป็นระเบียบเขาจะแบบ ชี้ขึ้นข้างบนจะไม่ใบจะแหลมเล็กจะไม่กลางเหมือน สุพรรณ ฝั่งนู้นก็มาเลย ลำ ข้อจะค่อนข้างตรงเป็นระเบียบดี สีนวลนวล เหลืองตอนเหลืองก็เหลืองนวลตอนเข้าสีเหลืองก็จะเหลืองนวล แต่ถ้าโดนแดดจัดๆบางทีก็ ช่วงอ่อนก็จะบอกออกอมชมพูอยู่นะอมส้มอมชมพูเหมือนสุพรรณนั่นแหละ แต่ถ้าไม่โดนก็จะเป็นเขียวเหลืองแบบเนี้ย ก็แป้งในลำก็แปรผันตามแสงแดดเหมือนกันเหมือนสุพรรณ50คล้ายๆกันตัวนี้ก็จะลำ ส่วนตัวเราว่าเป็นอ้อยที่ลำใหญ่กว่าสุพรรณนะ แต่ก็ ความหวานหวานนุ่มๆ แต่กลิ่นจะไม่หอมเหมือนสุพรรณ นั่นแหละที่จะด้อยกว่าสีก็สวยเหมือนกันแล้วก็ได้เทสน้ำกันอยู่เรื่อยๆเนี่ยแล้วก็เป็นอ้อยที่พึงพอใจอันหนึ่งก็คือดูแลง่ายแต่กอเร็ว ถ้าเทียบกับสิงคโปร์ก็อันนี้ก็จะดีกว่าอยู่ อันนี้จะแตกจะโตเร็วกว่าอ้อยสิงคโปร์ ส่วนตัวนะที่ทดลองแล้วด้วยตัวเองคือแบบปลูกแบบขี้เกียจ ปลูกแบบสไตล์ขี้เกียจเราเลย เดี๋ยวจบเท่านี้ก่อนเดี๋ยว ถ้าโตขึ้นกว่านี้เดี๋ยวพามาดูกันอีกรอบนึง